Tienjary
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Tienjary สะใภ้ไต้หวันนะคะ ขนมขาหมูค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานมาก ก็นึกอยากทานเนาะ ซื้อพิมพ์มาจากประเทศไทยค่ะ สูตรและวิธีทำเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยเนาะ ค่ะ ก็ให้เราเอาแป้งข้าวเจ้านะคะ พอดีแป้งข้าวเจ้าที่บ้านหมดค่ะ เหลือแค่สองร้อยกรัม ก็ใส่ไปเลยเนาะ แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ สามร้อยกรัม น้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หรือหรือใครไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เกลือป่นค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชา อันนี้เป็นน้ำปุ้นใสนะคะ เพื่อนๆไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กะทิค่ะ หนึ่งกระป๋อง สี่ร้อยกรัม ใส่ไปเลยนะคะ น้ำเปล่าค่ะ ก็ใส่ไปประมาณสองร้อยห้าสิบก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูความเข้มข้นของแป้งค่ะ รู้สึกว่าแป้งของเราจะข้นเกินไปนะคะ ให้เติมน้ำอีกประมาณห้าสิบกรัมค่ะ ทั้งหมดก็เป็นสามร้อยกรัมเนาะ ถั่วดำนี่ต้มสุกแล้วนะคะ ก็แช่น้ำไว้หนึ่งคืนเนาะ แล้วก็ต้มให้สุก ให้บีบ ให้เขาแตกออกอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ไปเลยนะคะ ตามชอบเลยค่ะ มากน้อย ก็เหลือไว้เล็กน้อยนะคะ ไว้โรยหน้าเผือกค่ะ นี่เผือกต้มสุกแล้วค่ะ ก็นึ่งพอประมาณนะคะ ให้เขาสุกนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเขาจะไม่สุก ใส่ไปเลยค่ะ จากนั้นให้เราพักแป้งไว้ ประมาณอย่างน้อย สิบห้า นาทีนะคะ ให้เขาซึมซับเนาะ แล้วเราค่อยมาทอดกันค่ะ นำน้ำมันค่ะ พิมพ์นี่เราแช่น้ำมันไว้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เพื่อให้เขาอมน้ำมันเนาะ เวลาทอดเขาจะได้ไม่ติดพิมพ์ค่ะ ตอนนี้เราเพิ่มความร้อนแล้วนะคะ เปิดแก๊สแล้วค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เขาเป็นเม็ดๆขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตักขนมใส่พิมพ์เลยเนาะ และต้องทอดด้วยไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยวขนมเราจะไม่สุกเนาะ เดี๋ยวเขาจะดิบข้างในค่ะ ไม่ต้องเต็มพิมพ์เกินไปนะคะ ก็ประมาณค่อนๆพิมพ์ขึ้นมาเนาะ ชิ้นเล็กใหญ่แล้วแต่ต้องการเลยค่ะ แต่งหน้าด้วยถั่วค่ะ ค่ะ พอเริ่มเหลืองแล้วเราก็แซะเขาเลยนะคะ ชิ้นแรกค่ะจะแซะยากนิดนึงเนาะด้านขาวๆพลิกเกลี่ยให้เขาอยู่ใต้น้ำมันนะคะ เดี๋ยวเขาจะไม่เหลืองเนาะ มีเศษขนมติดอยู่ก้นพิมพ์นะคะ เราก็ต้องขูดเขาออกให้หมดค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวหยอดใหม่ เดี๋ยวขนมจะติดพิมพ์เนาะ ขูดให้เขาออกให้หมดเกลี้ยงเลยนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะกรอบได้ที่แล้วนะคะ มีเศษติดอยู่ด้านล่างนี่ก็ต้องขูดออกให้หมดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว ขนมจะติดพิมพ์เนาะ ค่ะ ก็ค่อยๆทอดไปเนาะ ทอดจนหมดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะคะ เห็นไหมคะ แล้วเราไปทำน้ำจิ้มกันค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ สามร้อยห้าสิบกรัม และก็น้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบกรัม ที่เหลืองๆนี่เมื่อสักครู่นี้เทรวมกันไปแล้ว และนึกขึ้นได้ค่ะว่าจะทำคลิปเนาะ ก็เลยเทออกมาใหม่ ก็มาถ่าย ทำให้เพื่อนๆดูค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ทำการเคี่ยวเนาะ ค่ะ ก็เคี่ยวเขาให้ให้ได้ลักษณะหนืดนิดนึงแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็เติม น้ำมะขามเปียกค่ะ ชิมดูรสชาตินะคะ จากนั้นให้เราเติมเกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วเราก็ปิดไฟนะคะ พักไว้ให้เย็นค่ะ แล้วเราก็นำถั่วลิสงนะคะ มาบดให้ละเอียดใส่ เดี๋ยวรอให้เขาเย็นก่อนค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ตำถั่วเนาะ ก็พอหยาบๆนิดนึงก็พอแล้วค่ะ จากนั้นก็ให้เรา ใส่ไปใน น้ำเชื่อมที่เราตำเตรียมไว้ค่ะ ผักชีใบเลื่อยค่ะ ล้างให้สะอาดเนาะ ค่ะจากนั้นทำการหั่น กรอบมาก ดูข้างในนะคะ นุ่มค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ความกรอบค่ะ เดี๋ยวจะลองชิม ชิมให้ดูนะคะ อืม กรอบอร่อยมากค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ชมแล้วก็ทำได้นะคะ สูตรและวิธีทำไม่ยากเลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะไปฝากเพื่อนค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ